สถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูงหรือวปส ได้จัดพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาหลักสูตรวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่ หก ในวันศุกร์ที่ สิบ ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรมเทวมันตรารีสอร์ท จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีดรสุทธิพลทวีชัยการ กล่าวต้อนรับนักศึกษา ช่วงบ่ายได้เดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรี และช่วงค่ำได้มีกิจกรรมที่มาในธีม Indiana Jones และในช่วงเช้าของวันเสาร์ได้มีการจัดอบรมวิชาการกับทางคปภ.เพื่อให้ความรู้กับเหล่านักศึกษารุ่นที่ หก ในขณะที่ช่วงบ่ายมีพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้รุ่นน้องวปสรุ่น หก พร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปาร์ตี้ที่มาในธีม Wild Jungle ซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความประทับใจส่วนช่วงเช้าวันอาทิตย์นักศึกษาวปสทุกคนได้จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อช่วยเหลือสังคม โดยคณะนักศึกษาวปสรุ่นที่ หนึ่งถึงหก เดินทางไปช่วยเหลือช้างที่ป่วยและช้างที่ถูกปลดจากการทำงาน ที่มูลนิธิบ้านชอช้างชรา ส่วนคณะนักศึกษาวปสรุ่นที่ ห้า ได้มอบเงินเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท เพื่อเป็นค่าอาหารและค่ารักษาให้แก่มูลนิธิบ้านชอช้างชราอีกด้วย
คือกิจกรรมนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะมีรุ่นพี่นะครับที่เป็นผู้ที่จบการอบรมในหลักสูตรวปสรุ่นก่อนๆเนี่ยมาเจอกับรุ่นปัจจุบันนอกเหนือจากการสานสัมพันธ์ก็สามารถที่จะสะท้อนมุมมองที่แตกต่างกันเพราะว่าณขณะที่เราจัดการอบรมในแต่ละรุ่นในแต่ละปีเนี่ยพัฒนาการเกี่ยวกับประกันภัยมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสได้เจอกันแล้วทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยแน่นอนที่สุดนะฮะมิตรภาพเกิดขึ้นนะครับนอกเหนือจากมิตรภาพก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์นะครับ
เป็นการจัดอบรมที่คุ้มค่ามากนะคะ ทั้งด้านความรู้แล้วก็กิจกรรมต่างๆ เพราะทุกกิจกรรมส่งเสริมแนวคิดที่เราจะอยู่ร่วมกัน แล้วก็ร่วมกันพัฒนาเพื่อประเทศชาติของเรานะคะ มีหลายๆกิจกรรมที่ทำให้ส่งเสริมให้เราได้รู้เรื่องของระบบประกันภัย
จริงๆแล้วการทำสาธารณประโยชน์ก็แล้วแต่แต่ละรุ่นที่จะพิจารณาให้ช่วยกันทำแล้วแต่ใครจะมองโครงการไหนดีนะฮะเดี๋ยวนี้เราสังคมต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับให้อยู่ได้ด้วยกันครับขอบคุณมากครับ